สวัสดีค่ะ Jpisz Channel นะคะ วันนี้ จะมาสอนทริคนะคะ การเปลี่ยนรหัสผ่านของ METAMASK นะคะ โดยการที่เราจะเปลี่ยนคอในส่วนของ คอมพิวเตอร์ของเรา พี ซี นะคะ ให้เราเข้าไปที่ Google Chrome นะคะ พอเราพอเราเข้าไปที่ Google Chrome นะคะ เราเข้าไปที่ส่วนขยายนะคะ ที่เรามี METAMASK อยู่แล้วเนาะอ่ะ พอเราเข้ามาถึงส่วนหน้านี้นะคะ คือเราไม่สามารถเปลี่ยนรหัสผ่านนะคะ ได้จาก user นะคะ ตรงนี้เลยนะคะ เปลี่ยนไม่ได้เนาะ ให้เราเข้าไปที่ อ่า กดตรงนี้เนาะ แล้วก็กดออกจากระบบนะคะ อ่า พอเราออกจากระบบ ก็คือ อ่า มันจะให้ใส่รหัสผ่านอีกรอบใช่ไหม เพื่อเราเข้าสู่ระบบใช่ไหม แล้วก็ มีข้างล่างนะคะ import user นะคะ อ่า ตรงนี้ ถ้าเราอยากเปลี่ยนรหัสผ่าน ให้เรากดไปที่ตรงนี้นะคะ อ่าฮะ แล้วพอเรามาถึงตรงนี้นะ พอเรามาถึงตรงนี้นะคะ เขาจะถามหา อ่า คีย์นะคะ หา key phrase นะคะ ซึ่ง key phrase สิบสอง หลัก ของเรานะคะ ที่ที่ตอนเราสมัครนะคะ เราต้องจำให้ได้นะในการเปลี่ยนพาสนะ อ่า ใส่ ใส่คีย์นะคะ ตรงนี้ก็คือโชว์นะคะ โชว์ key phrase นะคะ อ่า แล้วก็ใส่รหัสผ่านใหม่ของเรานะคะ ที่เราจะทำการเปลี่ยนนะ อ่า ใส่อะไรก็ได้นะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ เราก็กด restore นะคะ บัญชีของเราตอนนี้ก็คือเปลี่ยนเป็นรหัสผ่านใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ โดยการใช้แค่ key phrase นะคะ ใช้แค่นี้แล้วก็เปลี่ยนได้เลย ก็คือ แต่ก็อย่างว่าแหละเนาะเราถ้าละคนที่แบบว่าเขาจำ key phrase ตัวเองตั้งแต่แรกไม่ได้ ตรงนี้ก็จะยุ่งยากวุ่นวายนิดนึงตรงที่เราให้ต้องจดเอาไว้นะคะ ส่วนสำคัญเลยของ key phrase ของ METAMASK นะคะ เราไม่ควรจดไว้ในเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์นะคะ ก็คือถ้าเราจดไว้เนี่ย โอกาสเสี่ยงสูงที่เราจะโดนแฮ็กหรือว่าโดนอ่าโดนหยิบออกมาจากเครื่องเรา แล้วก็โดนเอาไปใช้ที่อื่นนะสิ่งที่ควรจดไว้นะคะ ควรจดใส่กระดาษนะคะสำคัญมากๆเลยนะตรงนี้สำหรับการเปลี่ยนพาสเปลี่ยนพาสของ METAMASK นะคะ ก็จบแล้วนะคะ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะ ใครที่ชอบนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย